ผมขอประท้วงท่านประธานครับ ผมเห็นท่านประธานแล้ว ผมไม่สบายใจเลยครับ ท่านประธานแต่งกายไม่เรียบร้อย ไม่ผูกเนคไท เพราะที่ประชุมแห่งนี้เป็นรัฐสภาอันทรงเกียรติ ผมอยากให้ท่านประธานเป็นตัวอย่างที่ดีกับสมาชิกรัฐสภาครับ อ่ะ เนี่ยครับ พอใจหรือยังครับ ผูกไทมาขนาดเนี้ย เหมาะสมหรือยังครับ ถูกต้องตามหลักสากลโลกหรือยังครับ พอจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสมาชิกรัฐสภาได้ไหมครับ แล้วพอจะประชุมกันต่อได้หรือยังครับ เนี่ยครับ จะเอาสักกี่เส้นนะครับ ผม ผูกมาให้เยอะเลยครับ เนี่ยฮะ แล้วท่านอยากจะได้ไปใส่สักเส้นไหมล่ะครับ ถ้าอยากจะได้ก็มาลงชื่อได้นะครับ หรือถ้าใส่ เนคไทมาขนาดนี้แล้วยังไม่เรียบร้อย กางเกงในของผมก็รีดมาอย่างเรียบเลยนะครับ ท่านจะดูด้วยไหมครับ คือถ้าจะดูเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูกลางสภาแห่งนี้เลยครับ ดูไหมฮะ เนี่ยครับ เรียบร้อยพอไหมครับ จะเอากี่เส้นฮะ มีทุกสีเลยฮะ เนี่ยครับ โอเคไหมฮะ พอใจหรือยังครับ